shield helicarrier this is fury Hill, are you there here sir listen we've located our silver friend we'll bring him back to the carrier doom is taken off with loki that's a bad match bad for us i mean can you locate them we can just like you can track me anywhere apparently uh, they're headed out to sea sir contact professor x and see if he can spare some mutants to help us track down all of doom's associates yes sir yes! Oh! Ooh. Loki and Doctor Doom are heading out over the ocean, possibly looking for more cosmic bricks. We need you to fly out there and find them. <laughs> what is Brother Loki thinking, associating with this villainous Doom character? I shall pass some sense into him. We need to find him first. thôi lông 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 lông, ơi, gặp chuyện này All the way. Shield research submarines are extremely useful for taking the fight to bad guys while underwater. These subs feature advanced tracking equipment, ideal for locating enemies or items of interest. Where exactly are you sending me on my date with Thor? A shield research submarine. A research vessel covered with weapons. Well, that's deceptive labeling. Uh that is not our research sub. Uh -huh. Don't tell me. You got here on a really long spider line. Uh no. You're not the only one that can fly. Compliments of Mr. Nick Fury and S.H.I.E.L.D. You know I could fit you with a rocket-propelled iron suit if you like. Hmm. Sounds heavy. Yeah, is it the maid's day off? What a mess. Well for me. How we have อ๋อเรียกไฟฟ้าทีอ๋อแผลไฟไอ้แผลน้าไ,ไอแผลปอยแผ,แผลร้อนอใครดับไฟได้บางควนวิทย์ในไแทนแทนแนีงง้ <c oughs> โอ้ตายได้ดีดนเงินไม่เยอะ ตัวนี้ก็มีสองตัวบินได้อ,อีกตัวนึงก็บินได้ครึ่งบินได้ไม่ครึ่งนะครับมันก็เป็นปีนเวาแหละนี่ครับปีอย่างงี้ครับไปแมนเราเฮย้ยชีวิตแล้วทำไงฮะ ไฟไงอะฮะไอ้ยิงดินบนหัวมันได้ไงไอตัวไรดับไฟได้เลยคนลนแมนเหรอไอ้ใหญ่ดับไฟไม่น่าใช่ไปคิดก่อนนะทำไงดีวนะนยฮะ เป็นกมแห่ใจเลยเราไปบอกก็ไม่รู้แล้วเขาจะใช้ระบาดหน้าตามาดูเหมือนเล็กมากเลย Try using your laser to cut a shape out of that. Bo, oh, I'm not a Top man. My spider sense again. What is it? My spider sense is tingling. <laughs> Hey Amen. My Spidey sense. Something close by. Good job, Spidey. ไม่พอแล้วครับอย่างเงี้ยไม่ไงจะเอาเหรอตัวของบุตรดังโอดดนข้าขอขอไปถูกผู้พิจารณาทุกคนเลยตบเรื่องอะไรเงี้ย

อันดับหนึ่งแล้วก็ท่อยันโอลฟอร ฟินได้แล้วอะไรก็ฟินตลอดนั่นแหละอื้อเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าคนเขาฉลาดเขาทำกันยังไงเฮ้ยเองก็ฉลาดนะเฮ้ย ตัวโชดน่ทำไม่ได้ดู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 จิวด้วยเวลาของไอ้แมงมุมมันแทบไลหมุนตัวได้ เฮ้ยเจอตาระบอดฝีจริงด้วย เล่นไม่เลิกไม่เดีวเวลาทอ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 ไม่ใช่เพียงสายฟ้าทคือคือเทพียงพรอนเก่าหัวแล้วมันทำไมเอา ไน่ได้แล้วครับครบัเค ชื่อมันุษย์ภูาชื่อโมอดอกนะครับเป็นพวกบ้าวิทยาศาสตร์แล้วก็แค่นั้นแหละครับจำไม่ได้แล้วโคตรโคตรเบาเลย,ยทเเลยีเคยียวดูเขาไม่นะยิงใหญ่ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยบิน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 ,บนโอ้การรอรฟแมบงี้ยิงใหญ่ไปเลยโอ้โหตายเฮ้ย,ยน,น,น,นี่นะตะหน้าเขาเลย เฮ้ยนี่ไงจับตัวรวต่อยอัดหน้านี่นะโลางคอนะครับเยอะเพื่อบุดเท่งโอเดนอ๋อเยโอ้ยก็ตาย

เ,เ,เฮ้ยอ้าวเฮ้ยตายทุกมีไม่ต้องตีอีกหรอใช่อะมันก็ใจอะเฮ้ยโอ,อ,อ้อไม่ไงคอร์ดบิดผิดหาแล้ว นี่ไงตีพี่ตียากตีเย็นจริงหมอเน่มันไม่เก่งครับแค่มันตียากไอ้ยนอบูด I can't believe this you're สัตว์ชัดเจือบูดแ้งคอให้อิ้ยเขฟพร่เจ้าก็เป็นช็อกโกแล นี่นะอยากโดนตีมากใช่ไหม u power It w a s t enough อ่ะ Sub. I cannot call down any lightning inside this vessel. We're trapped. Worry not, Thor. My telekinesis can separate water molecules. ตอนนี้เลยต้องมาดำน้ำแหเลยนะยิงไกขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะอยู่ดีน้ำไ <c> ป <oughs> <c oughs> ตอนนี้ตนน้วบินได้เลยฝั่งตัวนะ <c oughs> ่ะอ่าเป็นตัวบัญชีนเกมไม่ได้ด้วย <c oughs> เอ,อ้ย เลวิกอ๋อ,อ,อไหนเอาค้อนทุบดิโทรมาเลยว่าเอ็งไม่แค่จ้าางค้อนแต่เอ็งคือค้อนเยอะน้ำหนึ่งกับะลักพุดเองเทพลอไฟฟ้าะลักหมดแหละ ปราดาวกบพี่ยดึงขาขออกมาลองห้เลยตู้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 

ไปลแล้มโชว์เลยต่อยเลยเออเฮ้ยเออ,ออจะท่าตีก็ไม่ได้นะครับเยวพี่โชว์ให้ดูโผล่โค้รโอเวอร์เลยอ้าวติดเฮ้ย เอาไงอะโชว์ากระมังไงไม่นะบางตาชมัดว่ายนะ้ำมาโชว์อีกี่พวกนี้มันจริงๆเลยแล้วเอาไงอะจากนั้นอะ ทอเอาไม่ได้ครับตอนนั้นอ่ะเหมือนมันต้องใช้พลังเออนั่นแหละสักอย่างเอาง่ายมากเลยเร็ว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 ทำไรอยู่แล้วรีบรีบเดินมาฟี่ว่า,าทักท้าจริงๆเลย này nè Thế Lều lều vế chắc thái chứ kìa À hơi À tao mà nó máy The bird cup my spider sense again, what is it? Oh, what i have here a black ได้ยงไงเออทำได้เฉยเลยจุ๊บฟูพอ,อนโยนเล่นเอาไวกันนะครับอย่างเงี้ยกระด้างมอนกันแล้ววะไม่ได้แล้วไม่นะปาเลงก็ก็เดิน How about you just open the hatch? Oh, really? With the banging? Really? Hey, Doc, why do you need all those cosmic bricks? I don't share my plans with insects. How about a god then? โดนคอนเข้าให้ครับพี่อ้าวเฮ้ยมันลอยได้เลย